ประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับว่าในช่วงหลังเนี่ยเรามีสัดส่วนของผู้สูงอายุเนี่ย เกิดขึ้นเร็วมากกว่าที่เราคาดการไว้ด้วยนะต้องขีดเส้นใต้สองเส้นตรงนี้เพราะว่า สัดส่วนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือการเกิดก็น้อยลงไปด้วยเนาะในกรุงเทพมหานครเองซึ่งเป็นเมืองใหญ่สัดส่วนผู้สูงอายุก็จะเยอะกว่าในชนบทอยู่แล้วทุกเมืองในโลกนี้จะเป็นเหมือนกันหมดเพราะว่าถ้ามีความเป็นเมืองมากขึ้นคนก็อายุยืนยาวขึ้นผู้สูงอายุก็จะเยอะขึ้นการมีความจำเป็นที่ต้องดูแล long term care ก็สูงขึ้น
ข้อมูลประชากรในกรุงเทพมหานคร ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย มีจำนวนประชากรทั้งหมด ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสอง คน มีผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบ ปี หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพันสองร้อยสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดแปดสาม คาดว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า ประชากรสูงอายุของกทม จะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านคน ในจำนวนนี้ร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คนจะอยู่ในภาวะพึ่งพิง ถึงแม้ประเทศไทยจะพยายามวางระบบ Long Term Care โดยให้ฐานการดูแลอยู่ที่ครอบครัวและชุมชนเป็นหลัก แต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ขนาดครอบครัวของประชากรไทยมีแนวโน้มสมาชิกลดลงอย่างต่อเนื่อง เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราไม่สามารถวางระบบดังกล่าวได้สำเร็จ
อย่างที่บอกว่าถ้าเราเริ่ม long term care ที่ Family ที่ครอบครัว ครอบครัวช่วยตัวเองไม่ได้ก็มีอาสาสมัครอาสาสมัครเหล่านี้เนี่ยก็ควรจะต้องอยู่ในระบบที่ท้องถิ่นช่วยสนับสนุนต้องยอมรับครับว่าโครงสร้างแบบนี้ ในต่างจังหวัดไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ย ซึ่งพัฒนาในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเน้นสถานพยาบาลนะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น ระบบสาธารณสุขมูลฐานในในในกรุงเทพเนี่ยก็มีความเข้มแข็งน้อยกว่าเราก็เลยต้องหันกลับมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อให้เรื่องนี้สำเร็จเนี่ยนะครับผมคิดว่าผู้บริหารของท้องถิ่นขนาดใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยก็คงต้อง ปฏิรูปเรื่องการจัดบริการในระดับปฐมภูมิให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น
ในของกทมเองนะคะในเรื่องของ long term care เนี่ย จริงๆเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะในช่วงระยะแรกเนี่ยก็จะเป็นการดำเนินการของทางสปชกทมนะคะก็คือ สำนักงานหลักประกันสุขภาพในเขตพื้นที่กทมนะคะที่เรา ดำเนินการร่วมกับสำนักอนามัยนะคะในในในช่วงนั้นนะคะแล้วก็เริ่มให้สำนักอนามัยเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงานหลักนะคะในการที่จะรับผิดชอบการจัดระบบบริการ ในช่วง สองถึงสาม ปีแรกเนี่ยเราจะมีศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมทั้งหมดเนี่ยหกสิบแปดแห่งนะคะที่จะดูแล พอในระยะปี หกสิบสามถึงหกสิบสี่เนี่ยเราก็มีการขยาย ตัวระบบบริการสาธารณสุขที่จะดูแลเป็นหกสิบเก้าแห่งนะคะแล้วก็การบริหารงบประมาณเนี่ย เราจะมีการโอนงบประมาณไปให้กองทุนหลักประกันสุขภาพของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในปีหกสิบห้าเนี่ยเราได้งบประมาณมาทั้งสิ้นตกอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านนะคะแต่ว่ากระจายไปทั่วประเทศนะคะ ในการจัดสรรงบประมาณเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับทาง ท้องถิ่นนะคะที่จะแจ้งจำนวนผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง มาที่สปช.แล้วเราก็จะโอนงบประมาณในการดูแลไปให้นะคะ คนละ หกพัน บาทนะคะต่อราย เพราะฉะนั้น ในส่วนที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปัญหาในการที่ จัดระบบบริการเรื่อง long term care ในกทมเนี่ย ถ้าดูแล้วความครอบคลุมก็คงจะไม่ไม่สามารถดูแลได้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ เพราะเราคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่พึ่งพิง มีความมีความต้องการเนี่ยเป็นหลักแสนแต่เราทำงานได้ ณขณะนี้อยู่ที่หลักพันนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของตัวระบบบริการ โดยเฉพาะเรื่องของระบบบริการปฐมภูมิในกทมนะคะแล้วก็เป็นความท้าทายว่า เราจะจัดระบบยังไง ถึงจะสามารถบริการหรือว่ารองรับความต้องการของผู้สูงอายุนะคะ เพราะอย่างที่ในวิดีทัศน์ข้างต้นเนี่ยเราบอกว่าการจัดระบบบริการ long term care ของประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่ได้อิงเป็นการดูแลในสถานบริการ แต่เราเป็นการจัดบริการโดยอยากจะให้ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ใช้เป็น community base เป็นหลักแล้วก็ในส่วนสปช.เนี่ย ก็คงมาดูว่าเอ๊ะทุกทีเราจัดสรรงบประมาณ หกพัน บาท ต่อรายเนี่ย ถ้าสำหรับบริบทกทมแล้วเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือเปล่า หรือเราจะต้องมีการปรับระบบการ payment ของเราเนี่ยใหม่นะคะ แล้วก็เราก็อยากจะให้ภาคส่วน ของประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ เราทราบว่าหลายๆหลายๆส่วนของประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือแม้แต่ครอบครัวที่มีผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง แล้วยังไม่ได้รับรู้ถึงสิทธิ์ว่าจริงๆแล้วมีกองทุน long term care เนี่ยดูแลอยู่ตรงนี้เนี่ยทำอย่างไร ถึงจะสร้างการรับรู้แล้วก็การมีส่วนร่วมตรงนี้มากขึ้น
ผู้สูงอายุพึ่งพิงตอนนี้มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็ศักยภาพครอบครัวก็ ลดลงเนื่องจากเป็นครอบครัวที่เล็ก แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นระบบบริการที่เป็นลักษณะตั้งรับนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยที่ไม่มีภาวะพึ่งพิงก็จะเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลหรือหน่วยบริการ แต่ผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยเราต้องเชิงรุกเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญในการออกแบบระบบนะคะ ก็ต้องคำนึงถึงความยั่งยืน แล้วก็ความเป็นไปได้ของงบประมาณในระยะยาว แต่ปัญหานะคะ ก็คือด้านบุคลากรเนี่ยว่า caregiver บางคนเนี่ยบางส่วนไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง เป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยย้ายไปต่างจังหวัด บางคนเนี่ยมีงานประจำทำนะคะ ตอนแรกไม่มีงานประจำทำก็มาอบรม caregiver พอมีงานประจำปุ๊บก็ ไปทำงานประจำอะค่ะ ก็จะมีได้เข้ามาดูแลผู้ป่วยในวันหยุดของเขาอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อีกอันนึงก็คือ caregiver มีอายุมากนะคะ ก็ยังไม่บางทีเข้าไปดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ย หรือผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยค่อนข้างลำบาก ส่วนด้านงบประมาณนะคะ ปัจจัยเอื้อของเราก็มีกองทุน แอล ที ซี นั่นแหละค่ะ จากสปสช แล้วก็ นะคะ มันจะเป็นปัญหาในเรื่องการเบิกค่าตอบแทนค่ะ เพราะว่าเนื่องจากระเบียบราชการนะคะ หลายๆอย่างเราก็จะต้องทำให้ถูกระเบียบนะคะ เลยทำให้อาจจะมีความล่าช้านะคะ
หน่วยบริการในพื้นที่กทมเราจะพบว่ามีหน่วยบริการเยอะเนาะมีหน่วยบริการเฉพาะทางก็มากหน่วยต่างๆเฉพาะทางเยอะมากแต่ถ้าหน่วยบริการพื้นฐานทางด้านบริการสุขภาพก็อาจจะมีแค่ศูนย์บริการสาธารณสุขบวกกับคลินิกบางอย่าง ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ซึ่งอาจจะมีจำกัดอยู่นะคะและที่สำคัญหน่วยบริการในกทมนี่มีหลายต้นสังกัดนะ นั้นแล้ววิธีและเป็นส่วน มีทั้งรัฐทั้งเอกชนนะคะ ข้อเสนอถ้าจะเสนอเรื่องรูปแบบของการจัดการบริการกทมเนี่ยเราจะเห็นว่าความหลากหลายต่างๆตรงนี้นั้นวิธีคิดบริการต่างๆตรงนี้ถ้าเราจะคิดให้รอบเนาะเราก็เสนอคิดแบบเรียกว่า design thinking นะคือคิดจากมุมประชาชน คิดจากมุมผู้ต้องการใช้บริการเป็นหลักเพื่อให้เห็นว่ามันมีนิดอยู่ทางไหนและเราจะเห็นว่ามันมีความจำเป็นต้องจัดหลากหลายนะคะ แล้วก็จัดตามลักษณะสิทธิ์และลักษณะของพื้นที่นะคะและอาจจะต้องมีการทำงานเป็นแบบเครือข่ายเนาะเป็นแมทริกร่วมกันระหว่างภาครัฐเอกชน เอ็น จี โอ ต่างๆเข้ามาด้วยนะคะรวมถึงวิธีจ่ายเงินเนาะ อาจจะต้องการเป็นการจ่ายเงินแบบ mix นะคือบางอย่างภาคเอกชนคือหมายถึงประชาชนที่พอมีอันจะกินกลุ่มประกันสังคมกลุ่มราชการอาจจะมีเรื่องของการจ่ายเงินร่วมนะคะบางอันอาจจะเป็นเงินที่ใช้จากกองทุนนะคะและบางอย่างอาจจะเป็นเงินที่รัฐต้องจ่าย